ครับ ลูกค้าที่รอรับบอนสีของน้องแบงค์นะครับ น้องแบงค์ก็จะส่งให้แบบนี้นะครับ เป็นแบบครอบแก้วนะครับ ตัวนี้จะเป็น เล่าปี่นะครับ เป็น นี้จะเป็นอสงไขยนะท่านผู้ชมนะครับ น้องแบงค์จะส่งแบบครอบแก้วไปให้นะครับ ถ้าเป็นต้นเล็กนะครับ แต่ถ้าเป็นต้นใหญ่นะครับต้นใหญ่ นี่ครับ นี่กำลังพันแบบนี้เลย แล้วก็เขียนชื่อติดช้อนไปให้แบบนี้นะครับ จะจะส่งแบบตะกร้าไปรษณีย์ไทยนะท่านผู้ชม ถ้าเป็นต้นใหญ่เนี่ยก็จะเป็นห่อใส่กล่องไปนะครับ แบบนี้เลยนะครับ ห่อใส่กล่องไป ลูกค้าเตรียมรับได้เลยครับ แล้วก็ติดคำว่า อย่าโยนต้นไม้จะเป็นสีเขียวนะครับ นี่ติดไปนะครับ แล้วก็จะล็อกล็อกด้วยสาย cable tie นะครับ สาย cable tie นี่ครับ แล้วก็เพิ่มอีกความหนาให้อีกนะครับ ก็คือล็อกปอแดงออกไปทีนึง ข้างในก็จะเป็นเซตเทปนะครับ พันรอบๆนะครับ นี่แบบนี้เลย นี่แน่นหนาครับ แล้วก็มีเชือกดามอีกทีนึงด้วยนะครับ นี่อันนี้ก็ลูกค้ารอรับได้เลยนะครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับน้องแบงค์อีกเช่นเคยนะครับ วันนี้น้องแบงค์มีบอนสีสวยๆมาแบ่งปันท่านผู้ชมกันด้วยนะครับ ใครสนใจสามารถโทรมาได้ที่เบอร์ ศูนย์ หก สาม สี่ สาม หก หก แปด สอง ห้า นะครับ เดี๋ยวน้องแบงค์ทิ้งเบอร์ไว้ด้านล่างนะครับ มีเก็บเงินปลายทางด้วย ค่าจัดส่ง สี่สิบเก้า บาทเหมาๆนะครับ ห้าร้อยจะส่งฟรีกันไปเลยนะครับ โอ้วันนี้โปรโมชั่นนะครับ ใครซื้อครบ สามร้อยเก้าสิบเก้า บาทจะส่งฟรีแล้วกันนะครับ อ่า ต้นแรกนะครับ ต้นนี้ชื่อว่าสีเทพารักษ์เป็นบอนดำโชว์กระดูกนะครับ สวยๆเลย ต้นนี้สี่ห้าห้าสิบเก้าบาทนะครับท่านผู้ชม โอ้โห นี่ครับ อยู่ในกระถางห้าครับ ต้นต่อไปกระถางหกนะครับ ดารานพรัตน์ วันนี้เอาไปราคาพิเศษเลยนะครับ ป้ายสวยแบบนี้นะครับ ต้นนี้ราคาอยู่ที่ แปดสิบเก้า บาทนะครับ สวยมากๆท่านผู้ชม อ่า ต้นต่อไปนะครับ จะเป็นสีมหาโพธิ์นะครับ สีมหาโพธิ์ ในราคา หกสิบเก้า บาทนะครับ เป็นบอนใบชมพูสวยมากๆครับ นี่นะครับ การแข็งแรงนะครับ เป็นตับพุทธประวัตินะครับ โอเคนะครับ มาเริ่มที่ต้นต่อมานะครับ ต้นนี้ท่านผู้ชมชอบมากๆเลยนะครับ น่าจะสวยนะครับ อ๋อมีเก็บเงินปลายทางด้วยนะครับท่านผู้ชมอ่าต้นนี้เป็นบอนที่สวยมากๆครับ ต้นนี้เจ็ดสิบเก้าบาทนะท่านผู้ชมนะครับน้องชื่อว่า เพชรมนตรีนะครับ ต้นต่อมานะครับต้นนี้จะเป็น เนี่ยครับต้นไม้ที่แข็งแรงสวยมากๆครับต้นนี้ อาจจะเป็นพญาหงส์กับเล่าปี่นะครับท่านผู้ชมนี่ครับเป็นสองต้นคู่สวยๆเลยนะท่านผู้ชมเดี๋ยวน้องแบงค์ ต้นนี้นะครับเจ็ดสิบเก้าบาทนะครับ เดี๋ยวน้องแบงค์เนี่ยจะเขียนชื่อติดไปให้ท่านผู้ชมด้วยนะครับ ต้นนี้นะครับอสงไขยท่านผู้ชมอสงไขยหน้าชมพูครับสวยมากๆเลยนะครับ นี่หน้าชมพูนะครับ ต้นนี้นะครับเอาไปราคาที่ห้าสิบเก้าบาทนะครับ อ่ะโอเคครับ ต้นต่อมานะครับมหาเศรษฐีต้นนี้เจ็ดสิบเก้าบาทนะครับเป็นบอนอ่ากัดสีสวยๆเลยนะท่านผู้ชมนี่ครับ น้องชื่อว่ามหาเศรษฐีนะครับนี่ ดูความงามของน้องนะครับอ่ะมาที่ต้นต่อมากันเลยนะครับ ต้นนี้ชื่อว่ายักษ์ตีเมฆนะครับหกสิบเก้าบาทเป็นบอนอ่าตับรามเกียรติ์นะอ่ะสวยๆเลยนะครับเป็นบอนเก่านะครับน้องเริ่มกัดหน้าชมพูมาแล้วนะครับอ่ะ นี่ครับยักษ์ตีเมฆนะครับ อ่าสวยไหมท่านผู้ชมนะครับ ต้นต่อมานะครับ น้องชื่อว่าพรสวงท่านผู้ชมโอ้โหสวยมากๆครับพรสวง ราคาเจ็ดสิบเก้าบาทนะครับพรสวงนี่ครับเป็นบอนมีแข้ง อ่าต้นต่อมานะครับต้นนี้เพชรมนตรีเหมือนกันเนาะ อ่าเพชรมนตรีเหมือนกันไปดูต้นอื่นกันดีกว่านะครับ ต้นนี้องค์หญิงท้อฝันนะครับ องค์หญิงท้อฝันเนี่ยเอาไปห้าสิบเก้าบาทนะครับ ห้าสิบเก้าบาทนี่กัดสีสวยเลยนะครับห้าสิบเก้าบาทนะครับ โปรโมชั่นวันนี้สามร้อยเก้าสิบเก้าบาทจะส่งฟรีนะท่านผู้ชมนะครับ อย่าลืมอุดหนุนน้องแบงค์กันด้วยนะครับวันนี้น้องแบงค์จัดส่ง ไปรษณีย์ไปให้แล้วนะครับอ่า ต้นนี้นะครับน้องชื่อว่า อ่า น้องชื่อว่านารีบุรพานะครับต้นนี้เอาไปห้าสิบเก้าบาทนะครับอยู่ในกระถางห้าสวยๆเลยนะครับ ห้าสิบเก้าบาทนะครับ ต้นต่อมานะครับอันนี้กระถางสี่นะครับต้นนี้นาคราชสี่สิบเก้าบาทนะท่านผู้ชมต้นโตเนี่ยไซส์สวยมากท่านผู้ชมนาคราชเนาะ นี่ครับ ดู ชื่อเป็นนามมงคลมากๆนะครับ อ่ะมาที่ต้นต่อมากันเลยนะครับ ต้นนี้ท่านผู้ชมสวยมากๆเลยครับ ต้นนี้เราชื่อว่าเพชรศรีปทุมนะครับห้าสิบเก้าบาทท่านผู้ชม เพชรศรีปทุมเนี่ยจะเป็นบอนใบก้านแข็งนะครับ ใบสีแดงแล้วก็มีใบสีชมพูด้วยนะครับ เหมือนมีสองสีอยู่ในต้นเดียวกันสวยมากๆครับ มาที่ต้นถัดมานะครับโอ้โหต้นนี้น้องชื่อว่าเทพนาคานะครับ เทพนาคาสวยมากๆครับ นี่ครับ เทพนาคานี่เป็นบอนมีแข้งนะครับ อยู่ในกระถางหกนะท่านผู้ชม ต้นนี้เอาไปราคาแปดสิบเก้าบาทนะครับ เทพนาคา มาต้นต่อมานะครับ ต้นนี้ชื่อว่าเล็บมังกรนะครับหกสิบเก้าบาทนะครับ นี่เป็นเขาจะป้ายแบบนี้นะครับ อยู่ในกระถางหกแล้วนะท่านผู้ชมใบยาวเป็นบอนใบยาวนะครับ ใครชอบบอนใบยาว อันนี้เขาก็จะป้ายขาวๆแล้วนะครับ โอเคนะครับ ใครชอบคลิปนี้นะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามนะครับ ให้ช่องน้องแบงค์ด้วยนะครับ วันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับ ใครสนใจก็โทรมาได้ที่เบอร์ ศูนย์ หก สาม สี่ สาม หก หก แปด สอง ห้า นะครับ วันนี้นะครับน้องแบงค์ก็ลาไปกับภาพบอนสีสวยๆนะครับต้นนาคราชนะครับ เทพเทพนาคาเนาะครับโอเคนะครับ วันนี้ก็ ลาไปก่อนนะครับ ดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับ สวัสดีครับ